การเปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อนสำหรับรถขุดคูโบต้า ให้ผู้ใช้วางอุปกรณ์ต่อพ่วงและดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง จากนั้นให้รอให้เครื่องยนต์เย็นตัวลงก่อนทำการตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่าย การเปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อนสามารถทำได้โดย ถอดปลั๊กถ่ายน้ำระบายความร้อน และเปิดฝาหม้อน้ำเพื่อระบายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้น ถ่ายน้ำระบายความร้อนลงในภาชนะที่เตรียมไว้ และปิดปลั๊กถ่ายกลับเข้าที่เดิมให้แน่น เปิดฝาหม้อพักน้ำ เทน้ำออกจากถังพักน้ำ หลังจากนั้นเติมน้ำระบายความร้อนใหม่ที่หม้อน้ำ และถังพักน้ำ ให้อยู่ในระหว่างขีดบนและขีดล่าง สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ 5 นาที เพื่อให้น้ำเข้าไปให้เต็มระบบ และดับเครื่องยนต์ ตรวจสอบระดับน้ำระบายความร้อนในถังพักน้ำ หากลดระดับลงให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับเหมือนเดิม เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหาย ควรใช้น้ำระบายความร้อนของแท้จากคูโบต้าเท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าและติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747